ดูซิได้อะไรมา กุ้ง ก้อยกุ้ง แม่น้องบิ๊กสิก้อยกุ้งเขาเจ้า กายหน้าบ้านมื้อเช้าถุงละซาว ใส่มะกอกมันจังแซ่บเด้อ ก้อยกุ้งใส่มะกอกบ่ต้องใส่มะนาวหน้านี่มะกอกหลาย อู้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่ง มันเซาเต้นแล้วเพราะว่าแม่น้องบิ๊กซื้อไว้แต่มื้อเช้านี่ล่ะเพิ่นขี่กายมัน เอาลงถังไว้มันเลยเซาเต้น ถุงละซาว น้ำลายไหลบ่ เห็นกับน้ำลายไหลแล้ว ตำบักหุ่งเบิ่งเด้เนาะดิ้นน้องแดงน้องแดงหวานสะลงในถ้วยตำบักหุ่งเนาะ บ่น้ำลายน้ำลายไหล <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วก้อยกุ้งก็เลย เลื่อนผ่านหน้าฟีดเห็นเขาเจ้า ก้อยลงก็เลยเอ้า ก้อยกุ้งมึงก็น่าซั่นดอก น้ำลายแตก ข้าวเหนียวร้อนๆบ่ได้เฮ็ดนาก็ได้กินข้าวไหม้น้ำหมู่เด้อพุ่นน่ะขาวจนพูนอยู่พุ่นน่ะ พุ่น ขาวจั๊วะเลยหอมพร้อม กระสอบหนึ่งจักโลวะแม่น้องบิ๊กซื้อมา พันสาม พันสามร้อย บ่แน่ใจว่าจักโลนะน่าจะสี่สิบโลหรือสามสิบห้าโลนี่ล่ะ แพงอยู่ข้าวปีนี้แพงอยู่ ชาวนาดีใจไว้ท่าโลดข้าวแพงอ้อยแพง อืม ข้าวไหม้หวานจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
กินหลายมันสิอ้วน
ใส่กุ้งลงไปเบิดแล้วใส่ผักใส่หอมใส่หยังลงไปพร้อมกันเลยเด้อ พร้อมกันยั่ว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 พร้อมกันเลยบ่ต้องตำให้แหลกเด้อ ตำกุ้งสิให้มันแซ่บบ่ต้องตำให้แหลก ตำพอมัน คลุกคลิกคลุกคลิกพอมันหัวขาดจักหน่อย แล้วก็เอาขึ้นเลย ยังแซ่บ ตำให้แหลกมันคือจังอัน กุ้งจ่อมคือจังมันเป็นอีเลียแหม ใส่สรุปใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำปลาตาไส้ตัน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  <laughs> มะกอกใส่ลงไปเบิดหน่วยเลย บ่ต้องใส่มะนาว ใส่แต่มะกอกผสมบ่แห้งแล้ว ข้าวคั่วกับพริกป่นลืม อุ้ย ขาดไม่ได้ข้าวคั่วกับพริกป่นนะคะ ตบท้ายด้วยลูกโดดนะคะใครมีลูกโดดเอามาหว่านลงเลย อุ้ย ใส่ลงไป ใส่ลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลาย ตามบะนี่ย่อยเข้าก้านบะนี่ เอาพ่อหัวขาดพ่อ <laughs> เอาพ่อมากอกมันแหลก ก็ต้องตำแหลกหลายมันสิบ่แซ่บมันสิเป็นอีเลีย อุ้ยอยากกล่องไม่ไก่ก่อน นี่ ไม่ค่อยแดงนะ เพราะว่าพริกป่นมันไม่แดง ซิม ซิมก่อน อืม อืม เปรี้ยวมะกอก อืม เส้นไปจักหน่อย อืม โอเค ไปกินได้